การแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสอง พหุนามที่เขียนได้ในรูป a x กำลังสองบวก bx บวก c มีสองกรณีคือ a เท่ากับ 1 และ a ไม่เท่ากับ 1 สูตร หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง เท่ากับหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง
ตัวอย่างที่ 1 x กำลังสองบวก 12x บวก 36 แยกได้สองวงเล็บคือ x บวก 6 และ x บวก 6 เช็คคำตอบ ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้ 6x และ 6x ได้ x บวก 6 ทั้งหมดกำลังสอง ตัวอย่างที่ 2 x กำลังสองลบ 10x บวก 25 แยกได้สองวงเล็บคือ x ลบ 5 และ x ลบ 5 เช็คคำตอบ ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้ ลบ 5x กับลบ 5x x ลบ 5 ทั้งหมดกำลังสอง ที่ 3 9x กำลังสองบวก 30x บวก 25 แยกได้สองวงเล็บคือ 3x บวก 5 และ 3x บวก 5 เช็คคำตอบ ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้ 15x และ 15x คำตอบคือ 3x บวก 5 ทั้งหมดกำลังสอง ตัวอย่างที่ 4 4x กำลังสองบวก 36x บวก 81 เท่ากับ แยกได้สองวงเล็บ 2x บวก 9 และ 2x บวก 9 เช็คคำตอบ ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้ 18x และ 18x คำตอบคือ 2x บวก 9 กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง ตัวอย่างที่ 5 x ลบ 2 ทั้งหมดกำลังสองบวก 12 x ลบ 2 บวก 36 แยกได้สองวงเล็บคือ x ลบ 2 บวก 6 และ x ลบ 2 บวก 6 เช็คคำตอบ ไกลคูณไกล ใกล้คูณใกล้ 6 x ลบ 2 คำตอบคือ x บวก 4 และ x บวก 4
จัดทำโดยเด็กชายชยากร กันทดา เลขที่ 8 เด็กชายณัฐการ กาวาลี เลขที่ 17 เด็กชายประภังกร แสงบุญ เลขที่ 20 เด็กชายพีรดล ก่อนธรรม เลขที่ 21